กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา และในฐานะประธานอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและการเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ แต่ว่าวันนี้กระผมขออนุญาตใช้ โอกาสในการที่จะมา ให้ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้านบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการนำเสนอในระยะเวลา3เดือนนะครับที่ผ่านมา ซึ่ง กระผมมองว่า ประเด็นปัญหาที่พวกเราได้ออกไปสู่ต่างจังหวัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายท่านมีฐานที่ อยู่ในต่างจังหวัดนะครับเราก็คงจะได้เห็นชัดว่าเมื่อได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาแล้วเนี่ยจะได้มีส่วนในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งทั้งก่อนปัญหาโควิดหลังปัญหาโควิด ยิ่งที่มีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เกิดความทุกข์ร้อนไปทุกหย่อมย่าจนกระทั่งถึงทุกวันนี้และจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขโดยด่วนนั้นเนี่ย ในขณะที่ทางสมาชิกวุฒิสภาหรือทั้งวุฒิสภาทั้งหมด ก็เร่งในการที่จะทำหน้าที่ในการจะติดตามเสนอแนะและเร่งรัด และที่แน่นอนที่สุดที่สำคัญก็คือการไปดูแลทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน ซึ่งในส่วนของแผนการปฏิรูปประเทศที่เกี่ยวข้องกับการ แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นน่าจะอยู่ในประเด็นปฏิรูปที่1การบริการภาครัฐที่สะดวกรวดเร็วและตอบโจทย์ชีวิตของประชาชน ซึ่งมีทั้ง3กลยุทธ์เพิ่มสมรรถนะหน่วยงานภาครัฐตอบสนองประชาชนในสถานการณ์ภาวะฉุกเฉิน ยกระดับการให้ข้อมูลให้คำปรึกษา และยกระดับการให้บริการสู่บริการที่เร็วขึ้นง่ายขึ้นและถูกลง จริงหรือเปล่าครับท่านประธานครับ ฝากเรียนถามไปยังท่านคณะกรรมการปฏิรูปเพื่อที่จะไปช่วยกันกรุณาค้นหาปัญหานี้ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในระดับหมู่บ้านตำบล ซึ่งเพียงแค่ของการใช้บริการในระดับตำบล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านท้องถิ่นซึ่งมีกลไกของภาครัฐลงไปถึง ทันทีที่เขาได้รับการแต่งตั้ง จากลูกหลานของพี่น้องประชาชนจากภาคไหนก็ตามไปบรรจุเป็นข้าราชการท้องถิ่น เขาได้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง ปัญหาก็คือ ระเบียบ ระบบ กำหนดเอาไว้ แล้วก็บอกพี่น้องประชาชนว่าคุณลุงครับคุณป้าครับระเบียบเขากำหนดไว้แบบนี้ยังทำไม่ได้ ดังนั้น ผมจึงข้ามเรื่องนี้ไปที่ประเด็นปฏิรูปที่4ว่ากำลังคนภาครัฐ มีขนาดเหมาะสมมีสมรรถนะสูงพร้อมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ พร้อมหรือเปล่าครับ ยุทธศาสตร์ชาติตอนนี้เป็นที่รับรู้ไหมครับว่าพี่น้องข้าราชการทั่วประเทศ ได้รับรู้เรื่องนี้เหล่านี้อย่างนี้อย่างตระหนักชัด และเข้าใจมันจริงๆ หรือการมีระบบบริหารงานบุคคลที่สามารถดึงดูดสร้างและรักษาคนดีคนเก่งไว้ในภาครัฐในประเด็นปฏิรูปที่ 4 ดึงไว้ได้ไหมครับ มีผู้คนจำนวนมากมายทุกวันนี้ หนีออกไปอยู่ในระบบเอกชนเพราะเห็นว่าระบบเอกชนมีกระบวนการ มีสิ่งที่โปร่งใส มีสิ่งที่สามารถจะทำให้เขาก้าวขึ้นไปบน ทิศทางที่เขามีขีดความสามารถได้ดังนั้นปัญหาที่ต้องตั้งคำถามกับ3ประเด็นปฏิรูปที่สำคัญที่กระผมจะนำเรียนนั่นก็คือว่า เราติดอยู่ในกับดัก ที่ทุกๆคนต้องเผชิญไหมครับ ต่อให้กระผมเองเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ในระดับตำบลไม่ว่าจะอยู่ในระดับอำเภอ เราก็คงมองซ้ายมองขวาและคงยังไม่สามารถจะหาทางออกได้ว่า เราจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้อย่างไรเพียงแค่ ทางข้างบนให้กำลังใจมา ให้กำลังความคิดมาว่าจะช่วยกันแก้ปัญหาแต่ถ้ามองซ้ายมองขวาอีกทีถ้าหัวหน้าส่วนราชการไม่ขยับตัวและยังอยู่ตกอยู่ในสภาพแบบที่เราเคยได้ยินกันมาเช้าชามและเย็นชามทุกอย่างมันก็คงทำให้กับดักขีดความสามารถของผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่คงไม่สามารถจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการแก้ปัญหาอะไรเลย ปัจจุบันมีการให้บริการพี่น้องประชาชนในระดับตำบล แต่บางบริการก็ต้องวิ่งย้อนกลับไปที่อำเภอ ไปที่อำเภอเสร็จแล้วอำเภอก็บอกว่าต้องวิ่งย้อนกลับมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือที่เทศบาล เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องของการสร้างเงื่อนไขสร้างกลไกและสร้างประเด็นปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย ในระดับปฏิบัติ กับดักอันแรกถ้าหากว่าสามารถช่วยคลี่คลายได้โดยกับดักอันที่สองนั่นก็คือเรื่องการบริหารจัดการของหัวหน้าส่วนราชการ ที่มีหน้าที่ในการให้บริการประชาชน ซึ่งมีจำนวนมากครับ ดีขึ้นให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็ตักเตือนผู้ปฏิบัติงานในระดับบริการได้ชัดเจน แต่ในที่สุดเราก็จะยังพบว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากมายยังตกอยู่ในกับดักอันนี้ ที่ทำให้การรับบริการ ซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปวนมาเสมือนคล้ายกับเมื่อ30ปีที่แล้วต้องวิ่งกลับไปเอาสำเนาบัตรประชาชนที่บ้านเพื่อกลับไปติดต่ออำเภอหรือจังหวัดเรื่องเก่า กับดักที่3กับดักของการสร้างตัวแบบ นะครับท่านผู้แทนของคณะกรรมาธิการได้กรุณานำเสนอไปค่อนข้างชัดเจนนะครับที่ชัดเจนว่า เรามีการสร้างตัวแบบขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอำเภอนำร่องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนำร่อง แท้ที่จริงแล้วพอไปนำร่อง ทุกคนก็จะคิดว่ามันเป็นการทดลองประเดี๋ยวพอผ่านไปแล้วเขาถ้าไม่สำเร็จเขาก็จะเลิกใช้เขาก็จะไม่ใช้ อันมันก็จะมีโมเดลเกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา10ปี20ปีและ30ปีตลอดเวลา โมเดลเหล่านี้ถ้าประสบความสำเร็จบางเรื่องก็ถูกหยิบยกขึ้นมาให้เห็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มีผู้คนไปแห่แหนกันดูงาน ทำไมไม่ทำทุกจังหวัดทุกอำเภอและทุกตำบล ให้เป็นโมเดลนำร่องที่ชัดเจนทัดเทียมกันล่ะครับปัญหาติดอยู่ตรงไหนให้ประชาชนได้ช่วยกันติดตาม อันที่4ครับกับดักของจารีตและระบบซึ่งท่านศาสตราจารย์นิชดาท่านได้กรุณาได้พูดไปแล้วขออภัยที่ได้เอ่ยนามนะครับ ท่านได้กล่าวถึงว่ายิ่งนับวันเมื่อมีการปฏิรูปเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง สามารถย้อนรอยกลับไปตรงนั้นได้ว่า กลไกหน่วยราชการต่างๆที่ถูกจัดให้มีขึ้นมานะครับ มันเกิดขึ้นมาจากเพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าแก้ปัญหาเดิมไม่ได้จึงจำเป็นจะต้องให้มีกลไกใหม่ขึ้นมา แล้วกลไกใหม่ขึ้นมาก็ขึ้นมาซ้อนกับกลไกเดิมในขณะที่ปัญหาก็จะยังคงอยู่ ดังนั้นในส่วนที่คณะกรรมาธิการได้นำเสนอมาไม่ว่าจะเป็นส่วนที่1 2 3 และ4กระผมขออนุญาตกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังคณะกรรมการปฏิรูปที่ต้องกราบเรียนท่านว่าท่านจะเป็นตัวแทนรัฐบาลที่ดีมากในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนที่4ของคณะกรรมาธิการที่ได้นำเสนอในเรื่องของแผนงานโครงการกิจกรรมที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยยะสำคัญซึ่งจะเป็นเรื่องที่เร่งด่วนและแน่นอนครับผมเข้าไปสู่ประเด็นปฏิรูปที่1ก็คือการบริการภาครัฐสะดวกรวดเร็วและตอบโจทย์ชีวิตประชาชน หลังที่ผมอภิปรายวันนี้นี่ทำได้ไหมครับ พี่น้อง ข้าราชการในระดับล่างสุดที่ให้บริการกับประชาชน สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วใช้เวลาที่มีอยู่ทั้งหมดตั้งแต่ ไม่ต้อง 8:30 น.เอา 9 นาฬิกาก็ได้ ไม่ต้อง 16:30 น. 16 นาฬิกาก็ได้ หรืออาจจะเลยไปนิดหน่อยซึ่งก็มีผู้คนจำนวนมากที่สามารถให้บริการเกินเวลาแล้วก็ได้รับคำขอบคุณที่ดี แต่ปัจจุบันเราจะยังค้นพบว่า แม้แต่เรื่องของดิจิทัล ที่เข้าไปสู่ ส่วนราชการต่างๆก็ยังทำให้พี่น้องข้าราชการที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน้าที่ตรงนั้นบอกว่าประเดี๋ยวที่กรมเขาจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรมตอน 15 นาฬิกา ดังนั้นใครมายื่นเอกสารตอนบ่ายจึงยังไม่สามารถจะยื่นได้ทั้งที่ใช้เวลาตอนเช้าในการตรวจสอบเอกสารตลอดเช้าแล้วมายื่นอีกครั้งตอนบ่ายตอนบ่ายบอกว่าจะปิดเครื่องเพราะเป็น 15 นาฬิกาของวันศุกร์ นี่แหละครับท่านประธานครับ นี่คือประเด็นปัญหาที่เป็นกับดัก เราอาจจะตกอยู่ในสภาพหัวหน้าส่วนราชการนั้นผู้ปฏิบัติงานเหล่านั้นอาจจะเป็นลูกหลานของเราแต่เขาก็ปฏิบัติตามระบบที่ดำเนินอยู่อย่างเคยชิน แล้วก็ไม่สามารถจะมารับรู้ตระหนักในสิ่งที่เรากำลังดำเนินการในการปฏิรูปอยู่ได้เลย ดังนั้นในส่วนที่4จึงย้อนกลับมาในส่วนที่3ที่จะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ ท่านประธานครับ จัดตั้งศูนย์รับเหตุแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติภายใต้แผนงานบูรณาการเลขหมายโทรศัพท์ฉุกเฉิน เราก็โยนกลับเข้าไปที่กระบวนการทางเทคโนโลยี แล้วเราก็จะต้องหา Big Data หาแพลตฟอร์มหาผู้ที่มารับผิดชอบในเรื่องนี้ทั้งที่ประเทศเราก็ยังไม่ได้มีความเก่งกาจสามารถจนกระทั่งสามารถทำให้แพลตฟอร์มทั้งหลายที่แต่ละหน่วยราชการนำเอาไปคิดไปสร้างสรรค์ขึ้นมาแต่ละคนแต่ละกลุ่ม เอามาใช้ประโยชน์ได้ก็ยังมีการเขย่งกันยังมีการแข่งขันกันเองแล้วก็ยังไม่สามารถจะทำให้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานครับในส่วนที่2กฎหมายภายใต้การแผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินลำดับที่1เลยครับ ร่างพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งศูนย์รับคำขออนุญาต เอาตกลงที่ทำงานกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะยังไม่มีศูนย์รับคำขออนุญาตใช่ไหมครับท่านประธานครับ ยังไม่มีกฎหมายรองรับตรงนี้ใช่ไหมครับจึงทำให้พี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการในส่วนราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับอำเภอหรือระดับตำบลก็ดี ยังไม่สามารถให้บริการตรงนี้ได้ ตรงนี้ครับที่มันเป็นกับดักอันสุดท้ายที่เราจะเรียกว่ากับดักของการสร้าง ระบบกฎหมายสร้างระบบหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนเพื่อ เป็นการแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาขึ้นมาอีก นี่แหละครับคือสิ่งที่เรายังวนเวียนเผชิญอยู่ในวงจรร้ายของระบบที่เรากำลังให้กำลังใจกันเองว่าเราจะปฏิรูปไปในทิศทางที่น่าจะถูกต้องแล้วแต่ปรากฏว่ากลไกของการปฏิรูปที่เกิดขึ้นมายังไม่สามารถจะทำให้การปฏิบัติงานในหน้าที่ณปัจจุบันจะต้องกลับไปนั่งรอสิ่งที่กำลังจะต้องเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตเช่นแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเดี๋ยวรออันนั้นก่อนนะเดี๋ยวจะได้ทำให้บริการได้รวดเร็วขึ้น ไม่ใช่ครับท่านประธานครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นกับดักที่เราวนเวียนอยู่เรียกว่าเป็น vicious cycle ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับเป็นวงจรร้ายสุขภาพเราก็เรียกว่าเป็นความไม่รู้หรือความโง่ความจนความเจ็บนะครับแต่ในส่วนของระบบราชการเองเราก็พบว่ามันก็วนเวียนอยู่ในลักษณะที่สร้างกฎหมายขึ้นมาซ้อนกฎหมายเดิมสร้างหน่วยงานขึ้นมาปฏิบัติตามกฎหมายนั้นแล้วหน่วยงานเหล่านั้นก็ไม่สามารถกลับไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ และพี่น้องประชาชนก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองหรือไม่ก็หลีกเลี่ยงไปทำในลักษณะที่ตรงกันข้ามนั่นก็คือไปสู่ระบบที่ไม่ถูกกฎหมาย ดังนั้นกระผมขออนุญาตใช้ข้อเสนอแนะในช่วงสุดท้ายต่อท่านประธานฝากด้วยความเคารพไปยังคณะกรรมการปฏิรูปที่ทางรัฐบาลได้เพิ่งกรุณาแต่งตั้งมาและสามารถทำงานร่วมกันด้วยความคิดที่สร้างสรรค์และเราต้องเอาปัญหาที่แท้จริงที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่มาใช้ในการที่จะทำให้เราสามารถ คลี่คลาย pain point หรือปัญหาที่เป็นจุดที่เจ็บปวดของประชาชนในปัจจุบันที่เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันหลายปัญหาไม่ได้สามารถจะแก้ปัญหาด้วยได้ในครั้งเดียวแต่หลายปัญหาทางรัฐบาลในหลายปีที่ผ่านมาก็สามารถจะวางกลไกเหล่านั้นได้ใช้ประโยชน์ได้เช่นตัวอย่างเช่นคณะกรรมการจัดการที่ดินในระดับจังหวัดหรือในระดับ ชาติซึ่งมีขึ้นมาแล้วซึ่งผมเชื่อมั่นว่าในกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยทำให้หน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชน ในระดับภูมิภาคนั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดที่ผมเชื่อว่าน่าจะใช้ระบบการปฏิรูประบบราชการด้วยกันให้นโยบายกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดว่านี่ถือเป็น สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำเป็นความ จะต้องขานรับแล้วก็จะต้องใช้เป็นแนวนโยบายว่าผู้ว่าราชการจังหวัดท่านใดไม่เข้าใจเรื่องการปฏิรูปไม่ศึกษากระบวนการของการติดตามเสนอแนะและการเร่งรัด การปฏิรูปประเทศ ที่กำลังดำเนินอยู่ประเด็นใด3 เดือนไหนไปถึงเรื่องไหนเรื่องไหนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองเป็นอย่างไรท่านในอำเภอคนใดสนใจแล้วให้ความเอาใจใส่ไปเก็บประเด็นมาจากตำบลมาจากหมู่บ้านก็สามารถที่จะเอามาประมวลให้เป็นจังหวัดนำร่องเป็นอำเภอนำร่องเป็นตำบลนำร่องซึ่งกระผมจะเชื่อว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศในประเด็นต่างๆที่มีอยู่มากมายและเรากำลังจะขจัดส่วนที่เป็นส่วนเกินเป็นส่วนรายละเอียดปลีกย่อยออกไปแล้วเป็นประเด็นหลักๆนั้นเนี่ยจะนำไปสู่การเสริมสร้างฐานรากของการวางยุทธศาสตร์ชาติมีการปรับปรุงการแก้ไข การตอบสนองเพื่อ ให้สอดคล้องกับปัญหาและความจำเป็นของพี่น้องประชาชนและชุมชนอย่างที่เขามีส่วนร่วมด้วยนะครับดังนั้นในศูนย์บริการรับคำขอก็ดีศูนย์บริการเบ็ดเสร็จก็ดีทุกเรื่องก็ดีถ้ามีอยู่แล้วพยายามเกียร์เข้ามาสู่ในเรื่องนี้ในทิศทางเดียวกันที่ทำให้จังหวัดทุกจังหวัดที่จะเป็นจังหวัดนำร่องเป็นจังหวัดที่จะร่วมตสรติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและมาแก้ไขปรับปรุงยุทธศาสตร์ชาติในช่วงต่อไปด้วยกันขอบพระคุณครับ